ซีเนียร์แฟมิลี่กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอเดียทำกินวันนี้นะคะ เรามากินอาหารกันที่ศูนย์อาหารค่ะ แล้วก็มาพบกับไอเดียหนึ่งนะคะ คือข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์เครื่องเคียงตักไม่อั้น หลายคนก็อาจจะเคยเจอแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่พิเศษตรงที่ว่าจะมีน้ำพริกกะปิไว้ให้รับประทานฟรีด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่ใส่หอมใส่พริกนะคะ เครื่องเคียงที่บุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะจำกัดอยู่ในแก้วใบเล็กขนาดเล็กนะคะ หรือว่าแก้วเป๊กที่เราเรียกกันทั่วไปนั่นเองนะคะ เมนูของเขาที่ให้ใส่ได้ก็มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ อยากจะตักเท่าไรก็ตักไป แต่จำกัดภายในหนึ่งแก้วนั้นนะคะ ไข่หนึ่งฟองจะคิดที่จานละ สามสิบ บาท ไข่สองฟองคิดที่ สามสิบห้า บาทค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูเครื่องเคียงนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เครื่องเคียงก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยละค่ะ ทั้งหมูสับ ทั้งผัก แล้วก็ของทานเล่นอย่างไส้กรอกปูอัดนะคะ แล้วแต่เลือกเลยค่ะ
โอเค
อันนี้กี่กี่ฟองนะคะ สองฟอง
วันนี้ป้าชาหิวนิดนึงนะคะ เลยจัดไปสองฟองเบาๆจ้า
ฟองสามสิบห้าก็คือใส่ได้ทุกอย่าง อ๋อ ให้จำกัดคือที่แก้วนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
บรรยากาศร้านที่ตกแต่งภายในศูนย์อาหารนะคะ ก็น่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ไม่ได้เพียงแค่ขายไข่เจียวบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีขายไอศกรีมนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งใสควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อันนี้เอาอะไรไปบ้างคะเนี่ย นี่ ได้มาแล้วค่ะ เอากี่ฟอง สองฟอง อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ สนใจมาอุดหนุนกันได้นะคะ ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นะคะ ตรงศูนย์อาหารค่ะ
วันนี้หิวมาก จัดไปแบบจุกๆเลยค่ะ ไข่เจียวเครื่องเคียงบุฟเฟ่ต์ตักได้ไม่อั้นนะคะ ไข่สองฟอง คลิปของเรานะคะ จะได้เป็นไอเดียให้กับคนที่ดูรับชมนะคะ ได้นำไปต่อยอดได้อีกค่ะ
คนนี้กินอะไรคะวันนี้ ไอศครีมเหรอคะ
เด็กน้อยนะคะ กินมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยอนุญาตให้กินของหวานได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และเราก็หวังอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปของเรานะคะ จะสามารถนำไปต่อยอดและเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ